โอ้ยหิวอ่ะ โห
โห คนเยอะขนาดนี้จะมีที่นั่งปะเนี่ย
นั่นดิ เอาไงดีอ่ะ หรือไปกินขนมปังสหกรณ์แทน
สหกรณ์ละกัน ดูท่าไม่น่าได้นั่งเร็วๆเนี่ย
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะอยากกินนมแคนตาลูปอ่ะ
อี กินนมสีเลี่ยนๆนั่นนี่แหละอิวไม่เบื่อมั้งหรอ
โอ้ยฟี่ที่ฟี่กินแต่เก๊กฮวยไม่เบื่อมั้งหรอ
อิวอย่าเอาเก๊กฮวยไปเปรียบเทียบกับนมใส่สีสังเคราะห์นั่นได้ป่ะขอร้องอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะออกจะอร่อย
โอ้ยเลิกบ่นให้เราทั้งคู่นั่นแหละ
อิ๋ว นั่งไหนอะ
เออ เออ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังที่สหกรณ์อ่ะ
แล้วทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
แล้วมันมีที่ให้นั่งไหมล่ะ โต๊ะเต็มไปถึงหน้าเสาธงแล้วมั้ง
นั่งนี่ดิ
ดีมาก กูเพิ่งเห็นมันมีประโยชน์ก็วันเนี้ยรอตั้งนานว่าจะชวนหรือไม่ชวน ปลาอิ้วกั้งอยากกินซุกี้อยู่พอดีเลยอ่ะ
เอาแน่ ไม่ต้องนั่งคิดกันหรอก
งั้นให้เรานั่งริมเลยนะ
อืมไป
เร็วอิ้วกั้ง
อืม
ไปซื้อข้าวด้วยอ่ะ
ไปซื้อข้าวกัน เฝ้าโต๊ะให้ด้วยนะ ไปเร็ว
เอาตัวนะ
มาเร็วเร็ว
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวเฝ้าให้จ้ะ